มาเด
มานั่ง้กินดี
อขนมจีนชาวน้ำปลาร้า แซ่บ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 อยู่ บ่กล้าเฮ็ดหลายอย่างกินบ่หมดพี่ของหลาย
ๆของบ้านมีทีวี
ผักหลายอย่าง อันนี้หอมหัวใหญ่นี่ต้นหอม นี่โหระพา
นานละ
ผักชีลาวขะม้า
กินข้าวทีนี้
ผักกาดก็มีโอ้อิ่มผักบัด บ่เคยกินข้าวมักกินเส้น มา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 
พ่อมัวแต่
แซ่บอยู่แซ่บอยู่แซ่บอยู่ แซ่บอยู่แซ่บอยู่ ผักตาม ผักตามผักตาม
หลังบ้าน
ใส่ฮอทดอกนำ แคบหมูแล้วก็ฮอทดอก
เวลากินข้าวตั้งใจกินข้าวนะ
หอมเปรย์
ไม่ใช่ตาดูหนังมือหรือไปที่ไหนไม่รู้นะ
ชีลาว
เอาข้าวก็หกหมดเลย
โดนๆกินเทื่อแซ่บอยู่ แคบหมูแผ่นมันบางก็แซ่บอยู่ แผ่นบางๆเขาเจ้าเฮ็ดกรอบนะ สดโกโก้ ผักกาด อ่ะส่ำนี้แหละพี่น้องขอเอามือลุยก่อน กินบ่นัดเอามือลุยเอามือคุยเอาก่อนเด้อ สวัสดีค่ะ